ไปหาหมอลิไปหาหมอที่หลา
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการทำลาเต้อาร์ตแบบง่ายๆนะฮะแบบทุกที่ก็มีนะฮะแต่สำหรับส่วนตัวแล้วเราจะทำแบบง่ายๆนะฮะพื้นฐานนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราต้องใ
หมอสมุนไพร หาหมอยาสมุนไพร
ส่กาแฟก่อน คุปหนึ่งนะฮะผมโอเคประมาณนี้ เอาเราเป็นเครื่อง manual นะฮะอาจจะไม่ auto นะฮะ เราก็มา tamp นะครับผม ประมาณนี้ ปาดออกสวยๆไล่น้ำก่อนฮะ ต้องง่ายๆ โอเคนะฮะผมก็จะประมาณนี้กาแฟช็อตหนึ่งนะครับโอเคง่ายๆ เพราะว่าเครื่องเรามันจะไม่ auto นะฮะก็มา steam นมนะครับผม นี่จะเป็นลายพื้นฐานนะครับ นี่นะครับผม เป็นลายพื้นฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ง่ายๆครับผมไม่ต้องทำยากครับ ฝากไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เนี่ย